ครับสู้ๆนะครับ ก็ดีใจครับดีใจที่มาซอยพ่อแม่พี่น้องในยามเดือดร้อนเนาะน้ำท่วม ปีนี้หนักอีหลีครับก็แนะนำตัวแทนของหมู่บ้านนะครับอ่าหมู่สามหมู่ห้าดอนพรดอนม่วงตำบลท่าหาดยาวก็กราบขอบพระคุณนะครับอ้ายน้องนุ่งทุกคนทุกคนนะครับที่มาซอยเหลือกันในยามเดือดร้อน
ครับผม
นะครับผม
ครับ สู้ๆนะพี่นะ
ครับผมครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
เป็นกำลังใจให้ครับ
ครับ
ครับสู้ๆครับ
ครับผมครับผม
สวัสดีครับพบกับเชฟเกียงห้าบาทนะครับ วันนี้ผมได้ลงพื้นที่ บ้านดอนวงดอนสัมพันธ์นะครับตำบลท่าหาดยาวอำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มาดูสถานที่น้ำท่วมนะครับ ติดตามว่าว่าข้างในเนี่ยอ่าท่วมแบบไหนแล้วก็พี่น้องเป็นอยู่อย่างไร ติดตามสถานการณ์ครับผม
กับขอบคุณหลาย ๆ ค่ะที่อั่น มา ซอยบรรเทาภัยน้ำท่วมมื้อนี้มื้อนี้เนาะค่ะเนาะก็ดีใจค่ะ ดีใจที่ ที่หมู่อายๆเพิ่นนี่ล่ะ มา มาอั่นซอยให้เทิงให้อาหารงัว ค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับก็ขอสวัสดีครับ ก็ จะมาขอบคุณหลายๆสำหรับ น้ำใจ ของหมู่พี่หมู่น้องหมู่ ที่มาซอยในหมู่บ้านที่ผมน้ำท่วมอยู่ฐานะนี้ ก็ดีใจหลายซึ่งใจหลายครับ ผู้ทีมงานเพิ่นก็เคยเห็นหน้าอยู่คุณคุณต้นก็เคยเห็นหน้าเคยเห็นหยังเคยครับสามรอครับแท็กซี่น้ำกันตะกี้ก็ขอบคุณหลายเพิ่นบ่ทิมกัน เพิ่นบ่ทิมกันถือว่า เป็นบุญเป็นกุศลอยู่ ก็ขอบคุณหลายๆครับหน่วยงานที่มาซอยขอบคุณหลายเด้อครับเด้อมีสาม
หลายเด้อที่เอาอาหารสัตว์มาให้งัว
อาหารคนน
อาหารคนน้ำมามาปลากระป๋อง น้ำดื่ม
ำขอให้
น้ำท่วม
ขอให้ต้นทงกุลาได้เมียงาม
เออขอให้ต้นทงกุลาอย่างเมียงามอย่างเมียสวยๆมีคนหูผู้ดี
ได้เลยครับ นี่ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณทีมงานอัตโกล่าที่เราแล้วก็
คุณเอ
การป้าย ศรีสะเกษนะครับ ที่ เห็นความสำคัญนะครับว่าพี่น้องได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยในครั้งนี้นะครับเพราะว่าเป็นอาหารสัตว์ เกี่ยวกับเครื่องอุปโภคบริโภค ที่มาช่วยเหลือพี่น้องบ้านดอนม่วงดอนบ้าน หมู่ที่ห้าหมู่ที่สามตำบลทายะอำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดครับขอบคุณในครั้งนี้นะครับ ที่ ให้ความช่วยเหลือนะครับให้ความช่วยเหลือ ถือว่าครั้งนี้นะครับ เป็นการประสบภัยที่หนักหน่วงที่สุด ตั้งแต่เกิดมาว่าง่ายถ้าตั้งแต่ผมเกิดมานะครับก็เกือบหกสิบปี หรือว่าเกือบร้อยปี บ่เคยมีปัญหาภัยครั้งนี้เท่าที่สุด และก็ได้รับความช่วยเหลือจากพี่น้องจากทีมงานของ คุณต้นเนาะ
ครับผม
ทุกุลาเชแนลเนาะ
ครับผม
อ่าเป็นผู้ดูแล เบื้องพี่เบื้องน้องทงกุลา ท่าเน่า สามขาอำเภอไส้บ่ได้ขาด นะครับ นักเบากับซอยกันนะครับขอบคุณทุกความเคารพครับขอบคุณทุกท่านทุกคนด้วยครับเด้อขอบคุณทีมงานทุกคนที่มาร่วมกันนะครับแล้วก็ซอยเหลือนะครับขอบคุณทุกครับขอบคุณทุกความเคารพครับ
หัวอาหารกล้วยอาหารคนมาให้ที่มีน้ำใจของหมู่บ้านขอบคุณผู้ใหญ่บ้านขอบคุณ มาทุกอาหารงัวหัวอาหารคนหมู่นั่นล่ะ <laughs> ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ บรรยากาศ ซื้อ นี่ครับบรรยากาศจะมาซื้อ ซื้อของนะครับ ซื้อของไป ร่วมน้ำท่วมนะครับบรรยากาศ บรรยากาศเราก็ ชมบรรยากาศ อันนี้เอาเอาน้ำใส่หนีบ่อาจารย์
แมน
ใส่จักแพ็คอ่ะ
น้ำสามสิบแพ็ค
สามสิบแพ็ค
แล้วก็ไอ้ มาม่าอีก
มาม่าขนมเด็กน้อยอีก
มาม่าอีก สิบลัง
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 สามสิบห้าสิบคนเป็นร้อยแพ็คน่าจะน่าจะน่าจะได้ นี่ครับบรรยากาศคุณครับ มีรถสองสามคันนะพี่น้อง มารอจอดมาจอด เอาของขึ้นนะครับ นี่ครับบรรยากาศ ขาส่งขาปีก
กัลยาณมิตรเนาะ
ในคุณมะนาวไปไหนคุณมะนาวไปเลือกของวะ ไหนคุณมะนาวซื้ออะไร
เรียบร้อย
คุณมะนาวชูกำลังชูกำลัง
ครับให้กำลังใจ
ก็ตั้งใจครับตั้งใจครับใจ ดี ครับบรรยากาศ
สามขวด
ตอนนี้นะครับเราก็เอาน้ำดื่มขึ้นหกล้อนะครับ ขึ้นกับทีมงานนะครับทีมงานช่วย บรรยากาศเราก็จะมาจอดมาจอดซื้อของครับแล้วก็เอาน้ำเอาขนมเอามาม่าขึ้นรถหกล้อนะครับ ตรงนี้ทีมงานเราก็มี สี่ห้าคนนะครับ จัดเต็มรถหกล้อนะครับ ครับ เราก็ จะซื้อเครื่องดื่ม น้ำดื่ม นี่ก็ทีมงานเรานะครับทีมงานเราที่จะไปช่วยน้ำท่วม ตำบลท่าหาดยาว ครับบรรยากาศนะครับเต็มเต็มหกล้อเลยครับ ระยะทางก็ประมาณสัก สองกิโลครับถึงบ้านดอนมง นี่ครับบรรยากาศ
เอาถังหนึ่งสาม
ตอนนี้ได้เท่าไหร่แล้วเต็มรถแล้วเนี่ยอาจารย์
ตอนนี้ใช่ไหม
ครับผม
มาอีกรอบหนึ่งก็
ไม่รอบหนึ่ง เอาเต็มเอาเต็มรถเลยเนาะ
แม่น
ครับบรรยากาศ
กับมาม่าสิบลัง
ประมาณสิบลัง ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับที่ร่วม
มาม่าเลยกินง่ายที่สุด
แมนมากินง่าย
เราเป็นของถือได้มามา
มาม่าตอนนี้ซ่องเลยจากบาทนะ
ละหกบาทแปดบาทแปดบาท
นั่นแล้ว
ที่ไม่กินโดนรายจาน
ไม่ไม่ก็ ย่ำโดนโดนมาสถานการณ์จังซี่แล้วมาม่า
ไม่ได้บอกหอดผู้หลัก
บรรยากาศของเรานะครับที่ ครับ ครับอย่าเพิ่งลงครับอย่าเพิ่งลงเยอะครับเยอะเยอะ
เยอะอยู่นะคะ
ครับบรรยากาศก็ตอนนี้ก็คือจะลำเลียงนะครับลำเลียงขึ้นขึ้น ขึ้นรถหกล้อ เราจะลำเลียงไปขึ้น รถหกล้อนะครับเพื่อเพราะว่าน้ำทางที่ไปน้ำมันน้ำน้ำ น้ำมันสูงหน่อย นี่ครับทีมงานเราครับทีมงาน
ใช่มากเลย มัน ภายในแง่ดีผมเนี่ย ภายในแง่ดีผมเนี่ย
เงาบรรยากาศครับบรรยากาศเราก็ นะครับ อันนี้ก็ อันนี้พิกัดอยู่ตรงไหนเนาะร้านนี่เนาะ หกสิบหกสิบลังหนึ่งมันหกสิบ
ฮะ ไป ลองว่าเป็นยังไงลอง ลองลองลองยก
ตอนนี้เราเอาของขึ้นรถนะครับเพื่อจะเตรียมไป ตำบลท่าหาดยาว บรรยากาศนะครับที่เราก็ ลงของนะครับ ลงของเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ลงมอบให้ หมู่บ้าน มีน้ำดื่มครับมีมาม่า ปลากระป๋อง บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศ เสียนองครับเสียนองเสียนองน้ำท่วมครับ บรรยากาศ
บัดนี้ เรียนอยู่ขอนไอ้มอขอนแก่น
ครับ
คณะหยัง
มอขอนแก่นนี่คณะเกษตรศาสตร์
โอ้จบเกษตร
เอกสาขาวิชาเศรษฐศาสตร์เกษตรเรียนเกษตรแค่ประมาณสักสองสามตัวนี่ละที่เหลือก็เรียนเรียนบัญชี
เคยเคยเป็นเกษตรตำบลเป็นบ่
เคยเป็นเกษตรตำบลครับ ลาออก
ลาออก
ลาออกเป็นเกษตรตำบลได้ประมาณปีนึง เป็นข้าราชการ
ลาออกมาเห็นหยังเลี้ยงวัว
ลาออกมาเลี้ยงงัวเลี้ยงหมูเอาแอน มาเหตุการณ์ธนาคารจนเป็นผู้จัดการธนาคาร แล้วก็ลาออกจากธนาคาร มาเห็นธุรกิจของหลายอย่างอยู่ครับ มีอยู่สามอย่างตอนนี้
ลูกเมียบ่มีตัว
ลูกเมียก็ มีอยู่ครับ
ช่องนี้เลย
มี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 อยู่
พูดดีๆเด้อพูดดีๆเด้อเสียงห้าบาท
แจกยูทูบเบอร์แล้วเจ้าอันตราย
โอ้ปืนหลายกระบอกแห้งหัน
ลูกเมียนี่มีอยู่เป็นบ่
นี่ครับผม
นี่แน่นอนเลย
ครับ
ตีโซนตีโซนจังน้อยนึงก็มาได้เนาะ
จังสิ เขาประกาศป้าทิมหรอก เทวดาเพิ่นประกาศทิม
แม่นบ่
ครับ เพิ่นบ่ให้รอดนะครับ
คนกำลังคนกำลังว่าที่โซนแม้บัดนี้หันมากกล้องอยู่นี่
เอาน้ำเสียงหาไปเด้อ
อะไรเลยดิ
เจ้าบ่แน่คือข่อยเนาะข่อยนี่คนมีเมียข่อยเนี่ย เมียซื้อน้อย คนคนคนดูเลยเมียซื้อน้อย
กินยังกัน
เมียบอลต้องการได้มาดู
ยังเหงาเหนียวครับ
ตอนนี้ครับบรรยากาศก็จะจะลง อีกคันหนึ่งนะครับ นี่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับทีมงาน บรรยากาศ นี่คือ อาหารอาหารนะครับเป็นอาหารสำหรับ สัตว์นะครับวัว บรรยากาศ
ไปตอบคอมเมนต์เนี่ย เขา เขาถามอยู่ว่าเขาถามอยู่มาเขาอยู่ไหน
นี่อ่ะนั่งห่อ สั่งของกัน